สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเลขเด่นตารางของเราเมื่อวานนะครับ ก็ยังขาดตัวประกบคู่อยู่นะครับพี่ๆยังขาดตัวประกบคู่อยู่เนาะผมให้หกกับเจ็ดนะครับเมื่อวานนี้เจ็ดไม่มานะครับพี่ๆ เจ็ดไม่มาเนาะ พิเศษนะครับเจ็ดสี่แปดกับหกเก้านะครับของเราเนี่ยใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หกเก้านะครับมาแค่เลขวิ่งนะครับผมเนาะ ของเราสี่แปดก็ไม่มีนะครับมีสี่หกสี่เจ็ดนะครับ อืม น้อยปกตินะครับตองสามกับหนึ่งห้านะครับในรอบนี้ของเราก็ไม่มีนะครับพี่ๆส่วน VIP นะครับหกสี่หนึ่งกับเก้าห้านะครับของเราในตัวเจาะไม่มานะครับแต่ว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางเนี่ย แตกสามตัวนะครับพี่ๆ หกสี่หนึ่งนะครับแล้วก็สี่หนึ่งเนาะนะครับ ก็ถือว่านะครับได้เฮสลับสายจับวินในรอบ VIP ก็แนวทางนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เนาะก็อย่างที่น้องแอดบอกนะครับว่าท่านใดนะครับชื่นชอบในในสูตรไหนนะครับรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับท่านใดที่ชอบในสูตรแยกนอยนะครับก็ตามไว้ในในสูตรแรกเนาะที่ผมลงให้นะครับก็เป็นแยกนอยสี่นอยหรือว่า ท่านใดนะครับที่ชอบนะครับจับวินเลขสามตัวสองตัวนะครับก็ในสูตรนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมให้ไปที่เลขหนึ่งเลขศูนย์ เลขสอง เลขหก เลขสามนะครับพี่ๆ ปิดท้ายด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยเลขเจ็ดนะครับพี่ๆสองหกหนึ่งสามศูนย์เจ็ดนะครับ สายวิ่ง สายวิ่งสายรูปวันนี้ผมให้เลขต่ำนะครับก็คือให้เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง เนาะในโค้งสุดท้าย นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับพี่พี่ อย่างที่บอกนะวันนี้เน้นไปทางเลขต่ำนะครับ เน้นไปทางเลขต่ำ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับสลับเลขเด่นตารางเนาะท่านใดที่อาจจะไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับวินที่เลขตารางได้นะครับ วันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะครับทั้งสายจับวินแล้วก็สายเจาะสายวิ่งรูดนะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ